นี่ เห็ด
ฟ้าวแต่ปิด
ใครปิด
นี่นะ
ไม่รู้ เอ้า เห็ดนางฟ้า
ก็เราสดตู้ไว้มันก็เหี่ยวแห้งเลย
ไม่รู้ไปเลย
เคยไว้บ่ต้องซื้อ ไว้แบบนี้อ่ะ ฟ้าวแต่ปิดเป็นจะจะบอกป้าเอาทีนี้
ไม่รู้อีแม่เราเฮ็ดกะยาเรา
บ่ อืม มันก็ปิดบ่มาความบ่
อืม นี่นะคะ อุ้ยเฮ็ดเมนูอะไร
แกงไก่ดำใส่หวาย
แกงไก่ดำ
เดี๋ยวหวายยังไม่
ใส่หวาย
หวายยังไม่ได้เอาลง
หวายไม่เอาลงนี่ค่ะ
นกยูงทำไมไม่ทำเองให้แต่ยายทำกับว่า
ให้ยายทำเพราะนก
กินแล้วของคุณบ้าน
<laughs>
เอาไว้เถอะน้องเถอะนะ
เดี๋ยวนกค่อยทำนะคะ
ตักเศษเอาไว้เถอะน้องพี่ของเขายังอยู่
ให้น้องชิม
ยังอยู่โซ่งน้อยเราไว้เถอะเท้าอ่ะนะ
อะไรคือสองหน่วย
อยู่โน้นตัวนี้เอาไว้เถอะน้องเอาออกแล้ว
อ้าวทำไมยายไม่ใส่เลยอ่ะ
เขาบอกซื้อหวายเนาะ
ฮะ
เก็บซื้อเขาบอกซื้อหวายเออละซื้อเลยดิเอามาซื้อเลยนี่
อ๋อ
หิ่งห้อยน้องทุกคนถ่ายหิ่งห้อย ถ่ายหิ่งห้อย
เออ
นี่ไง
คือทำเบิ่งหิ่งห้อยอ่ะ
อืมบอกมาก อันหิ่งห้อยอยู่กับเลยอันนี้
สายหิ่งห้อยให้เขาดู
ไปแล้ว
อยู่กรุงเทพเขามีนะ
ไปแล้วนก
ไป
แล้วเหรอ
ไปพูดเออ
เอ๊ะแต่แม่เท่านก
ว่ามันเป็น
ไม่รู้
ยูทูบ
อันนี้ต้องให้ ย่าทำก่อนนะคะ เพราะว่า นกยังไม่เคยแกงหวาย คล้ายๆแกงหน่อไม้เหรอวะ
นั่นละ
แม่น่ะ
ใส่ยานาง ตัวนี้มาใส่ไก่
แต่ว่ามันมาก
เป็ดกับไก่ใส่กันเป็ดอีหลีบ่ค่ะ
เป็ดใช่ไหม อุ้ยกินได้อยู่แบบนี้
ได้ก็เรียกต้นไก่ให้เรากิน อุ้ยเรากินต้นหวาย ต้นหวายเอากับต้นไก่ดำเลย
เมื่อเราได้ย้ายอันนี้
สร้างต้นก็พอ
ย้ายเมื่อเราได้ไปรูทจะสรูทอันนี้
ซีอิ๊วขาว
เวลาจะรู้
โอ้ยคุณยายก็อยู่ก็เป็นตะยากน้ำเนาะ
<laughs>
ยาก็บอกเป็นตะยากน้ำขี้ลายแท้
อืม
ใส่ล่ำก็ได้อยู่ได้ค่ะอย่าใส่ล่
ค่ะอยู่ นี่นะคะ แกงหวาย
ตามกวดอัน
แกงหวายใส่ไก่ดำนะคะ
ตามไอ้ทีโคตรอัน
อันนี้
อืม
แบ่งกันแล้วนะคะแบ่ง
แล้วเอาอยู่ให้แล้วอยู่ให้แล้ว
แบ่งแม่อุ้ยแล้วก็ ให้แม่นะคะอันนี้เนาะ
แบงย่า
นี่แบ่งแล้วนะคะแม่อุ้ยก็คือย่านี่แหละค่ะ
แม่อุ้ย
แม่อุ้ยค่ะ เรียกแม่อุ้ยค่ะ ภาษาอีสานเนาะ นี่นะคะ ไปแล้วค่ะทีนี้โพนะ โอ้ยข้าวเจ้ากับเวียปั๊บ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  แกงมาเด้อมาเด้อพี่น้องป้องปลายสุขุสุคนเด้อ
ช้อนช้อน